สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมอยู่ที่บริเวณปากทางเข้า สระน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่ง ที่เราเรียกว่าสระแก้ว หรือเป็นชื่อของตำนานของสระแก้ว วันนี้ผม มาถ่ายทำบริเวณด้านหน้า เพราะว่าเขาบอกว่าที่นี่นะครับมีศาลเจ้าพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนสระแก้วในเขตเทศบาล ชาวบ้านบริเวณละแวกเขตนี้นะครับให้ความเคารพบูชาจนได้ก่อร่างสร้างเป็นศาลศักดิ์สิทธิ์ที่คนมากราบไหว้บูชา นั่นคือศาลเจ้าพ่อสระแก้วนะครับนู่นเลย แล้วก็ศาลตรงนี้ก็จะมีเจ้าพ่อสระขวัญอยู่ด้วยกันนะครับ ก็เป็นศาลศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ที่มาที่ไปนะครับเป็นการสร้างศาลที่อย่างใหญ่โตแล้วก็มีความร่มรื่นอยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณก็มีต้นโพที่คนมากราบไหว้กันอยู่นะครับ ก็มีต้นโพร่มรื่นอยู่ แล้วก็มีคนนี้ครับที่คอยเฝ้าดูแลนะครับ พี่พี่ชีพนะครับ
ครับ
หรือว่าสอทอชีพ
ครับ
นะครับ เป็นผู้บุกเบิก
ครับ
หาเงินหาทองมาร่วมสร้าง
ร่วมกับชาวบ้าน
ครับทีแรกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สร้างศาล
ครับ
ทีแรกสร้างแค่เป็นหุ่นปั้น
กำปั้นครับ
หุ่นปั้นแล้วก็พอดีก็ ยังมี พระมีคน ญาติโยมช่วยกันบริจาคเงินแล้วมาสร้าง
มาสร้าง
ครับ แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนให้เงินมาสนับสนุนอย่างเยอะแยะมากมาย
ครับเช่น เช่นนายตระกูลสุกุลนายกเทศมนตรีเมืองสระแก้ว
ครับหรือว่านายกเขียด
นายกเกียรติ
ครับเอาเงินมาช่วยสร้าง
ครับ
แล้วก็แล้วก็พี่ชีพก็มีบทบาทอยู่ตรงนี้ก็คือ
ครับ
ช่วยดูแลรักษา
ครับครับ
ครับผมต้องขอบคุณพี่ชีพมากๆที่
ครับครับ
ที่ได้มาจุดประกายให้เกิดในเรื่องราวของศาลเจ้าพ่อสระแก้วตรงนี้นะครับ
เจ้าพ่อสระแก้ว สระขวัญครับ
เจ้าพ่อสระแก้วสระขวัญเลยนะครับครับผมแล้วก็ใครที่มามากราบไหว้เสร็จอย่าลืมแวะนี่ข้างๆก็จะมีร้านคักอีหลีของพี่ชีพเขา
ร้านลาบ
ร้านลาบมี ลาบก้อยซอยซอยห่าง ส้มตำอร่อยมากนะครับขอบคุณพี่ชีพมากๆนะครับ
ครับครับผม
เดี๋ยวเราจะไปเล่าต่อนะครับเรื่องราวตำนานของสระแก้วนะครับว่าเป็นอย่างไรอ่ะเดี๋ยวไปชมกันต่อครับ ถ้าท่านจะมาที่สระแก้วสระขวัญนะครับเดินทางมาจากถนนสุวรรณสอนเนี่ยนะครับ ก็จะเลี้ยวเข้ามา เข้ามาที่อยู่ข้างๆกับเทศบาลที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยนะครับก็มีหอกระจายข่าวกับในส่วนของเทศบาลอยู่ด้านหลังนู่นเลยแล้วก็บริเวณสระแก้วอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะพาไปนะครับ แล้วก็นี่คือ สระน้ำที่ผมพูดถึงคือสระแก้วนะครับ สระน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองของคนสระแก้ว แล้วก็เป็นสระน้ำที่ทรงคุณค่าในความรู้สึกของคนสระแก้วอยู่นะครับ ในตำนานเล่าขานเรื่องของสระแก้วเนี่ยนะครับก็บอกว่าสมัยที่ สองร้อยกว่าปีที่ผ่านมานะครับ สมเด็จพระยาจักรีเนี่ยนะครับ ก็เป็นแม่ทัพสำคัญของในสมัยกรุงธนบุรีได้ถูกสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งเป็นกษัตริย์ในสมัยนั้นเรียกเข้าเฝ้าแล้วมาปรึกษาในเรื่องของการที่จะ ชำระล้างหนี้ในส่วนที่เป็นอยู่ในสมัยก่อนนี่แหละนะครับ สมเด็จเจ้าพระยามหาจักรีเนี่ยนะครับก็เลยมีความคิดที่จะเปลี่ยนในเรื่องของการเมืองการปกครอง ก็เลยได้ทำตามบัญชาของพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยนะครับแล้วก็สถาปนาพระองค์ขึ้นเป็นสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกแล้วก็ยกทัพไปปราบเขมรแล้วก็ไปปราบเขมรแล้วไปตีเขมรจนชนะนะครับหลังจากกลับมาจากการตีเขมรกลับมานะครับก็เห็นสระน้ำแห่งนี้ใสมากสวยมาก เมื่อเห็นสระน้ำที่ใสสวยอย่างนี้นะครับพระองค์ก็เลย ไม่ให้ทหารลงไปเล่นไม่ให้ทหารลงไปอาบไม่ให้ไปใช้แต่ ให้ทหารไปขุดอีกสระฝั่งนู้นนะครับเรียกว่าสระขวัญแต่สระเนี่ยพระองค์บอกว่าสีสวยใสดุจประดังแก้วก็เลยประทานนามว่าสระแก้วจากนั้นเป็นต้นมาก็เลยเรียกขานชื่อสระแก้วแห่งนี้มาประมาณสองร้อยกว่าปีนะครับหลังจากนั้นต่อมาไม่นานสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกยกทัพกลับไปที่กรุงธนบุรีแล้วก็พระองค์ก็เลยสถาปนาพระองค์ขึ้นเป็น สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชแล้วก็เปลี่ยนจากกรุงธนบุรีเป็นกรุงรัตนโกสินทร์และพระองค์ก็ขึ้นครองราชย์นะครับก็เป็นในเรื่องราวตั้งแต่วันที่เจ็ดเมษายนนะครับก็เป็นวันจักรีอย่างที่เรารู้จักกันนั่นแหละครับก็คือเริ่มจากการเปลี่ยนในส่วนของเจ้าพระยามหาจักรีขึ้นในครองราชย์จนถึงทุกวันนี้นะครับสองร้อยกว่าปีนี่คือตำนานของสระแก้วคนสระแก้วให้ความเคารพบูชาแล้วก็ให้ความนับถือเพราะว่าสระน้ำแห่งนี้เขาใช้น้ำไปใช้ในพิธีถือพิพัฒน์สัตยาในพิธีที่สำคัญของพระพุทธศาสนาแล้วก็ในส่วนของเอ่อในเรื่องของในรั้วในวังก็จะเอาน้ำแห่งนี้ไปใช้เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับขอบคุณครับคุณผู้ชมแล้วก็คลิปหน้าจะหาเรื่องราวดีๆมาฝากให้ชมกันต่อขอบคุณทุกคนครับแล้วก็ขอบคุณท่านนายกตระกูลสุกุลขอบคุณพี่น้องเทศบาลเมืองสระแก้วขอบคุณพี่ชีพนครชัยนะครับหรือว่าสทชีพที่ให้ข้อมูลนะครับบางส่วนให้เกิดกลายเป็นประโยชน์ที่ดีเดี๋ยวมีโอกาสดีๆจะหาเรื่องดีๆมาฝากให้ฟังขอบคุณมากครับ